สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อครับผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ
ค่ะแล้ววันนี้น้องหญิงนะคะ สวัสดีอาจารย์สุดหล่อของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้เราพามาทดสอบสมรรถนะกับตัว 1.9 Ddi Blue Power กัน ที่สนาม แก่งกระจานเซอร์กิต
สุดยอดเลยทีเดียวค่ะ ตามไปดูสมรรถนะนะคะสำหรับ 1.9 Ddi Blue Power กันเลยค่ะ ว่าน่าสนใจแค่ไหน
คืออย่างนี้ครับคุณหญิงครับ
ค่ะ
เราเวลามาทดสอบเนี่ยเวลามาได้มาโอกาสทดสอบมานี้ปุ๊บเนี่ยผมก็นึกถึงบรรดาคนดูของผมแล้ว
ค่ะ
อยากจะให้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอย่างไรและที่สำคัญคือตอนนี้
ค่ะ
Ddi Blue Power 1.9 เราเนี่ยเพิ่งจะเปิดใหม่แล้วเป็นอะไรที่เราพาลูกค้า
ค่ะ
VIP เรามาทดสอบกัน
ใช่แล้ว
วันนี้ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะ
ถูกต้อง
ลูกค้านี่ไม่มีหยุดหย่อนเลยทดสอบ
รู้สึกว่าเกือบ
test กัน
200 ท่านนะคะวันนี้
โอ้200 รอบเลยครับวันนี้
ถูกต้อง
test กันสุดๆเพราะฉะนั้นเทปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทดสอบสมรรถนะกันนะครับดูที่ว่าสมรรถนะเป็นอย่างไรโดยคุณหญิงต้องไปด้วยนะ
ไปด้วยค่ะ
โอเคไปครับตามผมมาครับ
ตามมาเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะพาคุณหญิงเนาะไปลองขับกันดีกว่า ว่าสมรรถนะจะเป็นอย่างไร
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเขามี6เกียร์
ลุยเลยค่ะ
นี่อันดับแรกต้องดูก่อนมี6เกียร์6เกียร์เห็นไหม
1 2 3 4 5 6
เปลี่ยนไปแล้วนะครับอีซูซุเราก็เปลี่ยนไปแล้วถ้าเราใช้เข้าเกียร์ถอยหลังครับเราต้องเลื่อนแบบนี้ครับ
ค่ะ
นี่จะมีสัญญาณเตือนด้วยนะครับแล้วก็จะมีกล้อง
มีกล้อง
สัญญาณภาพกล้องถอยหลังติดมาเลย
ชัดเจน
ชัดเจนผมต้องถอยครับเพราะว่าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางครับตอนนี้
ค่ะ แล้วก็ดูกล้องได้
เราก็ดูกล้องได้ครับอันนี้
หน้าจอ 8 นิ้ว
ออกมาแล้วโอเค ไปครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากเกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับมาดูด้วยว่าระบบ
ค่ะ
GSI เราทำงานกันอย่างไร
ค่ะ
นะครับมันจะมีการบอกด้วยว่าเปลี่ยนเกียร์ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมไปนะรอบแรกเนาะเราขับกันแบบสบายๆก่อนชิวๆก่อน
ชิวๆชิวๆ
นี่นะครับมีนะครับขึ้นเลขหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ
ก็คือหน้าจอเนี่ย เราก็จะรู้เกียร์ได้ด้วย
ถูกต้องครับตอนนี้
ขึ้นเกียร์ 2
ขึ้นเกียร์ 2แล้วครับตอนนี้นี่ครับเขามีเลข3ตัวเล็กๆขึ้นมาสีเขียวนะครับแปลว่าให้เราควรจะเปลี่ยนเกียร์ที่ความเร็วที่3ได้แล้ว
ค่ะ เปลี่ยนเกียร์แล้ว ที่สาม
นั่น
เพื่อประหยัดพลังงานด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ให้รอบอัตราแรงบิดที่ดีที่สุดในรอบนี้เห็นครับ
ดีขึ้นอ่ะพอขึ้นตัวหมายเลข4จางๆก็ขึ้นมาเราก็
เลข 4ผมก็ขึ้นเลข4แล้ว
4
เห็นครับคือเขาก็จะดูตามรอบของเราไปเรื่อยๆตอนนี้
ค่ะ
นะครับ รู้สึกมันยึดเกาะมากเลยคุณหญิง
ใช่ค่ะมันหนึบๆนี่
ยึดเกาะ จิกทุกโค้งครับต้องบอกอย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวเราจะมานะคะดูกันว่าแต่ละโค้งนั้น ในเรื่องของการยึดเกาะถนนดีมากน้อยแค่ไหนใช่แล้วค่ะ
สมรรถนะ นี่ครับนี่ผมลองขับตามลายที่สนามแห่งนี้อาจจะไซโค้งนิดนึง
สนามแข่ง
นี่เป็นไงครับ
นี
ESC ผมทำงานเลยคุณหญิง
่
ดูซะก่อน กินการ์ดได้นะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวครับนี่เขาเรียกว่ารอบแรกเพิ่งเราจะต้องแบบค่อนข้างจะอะไรนะเขาเรียกว่า
พัก วอร์มนิดนึง
warm
วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง
warm ทั้งยาง warm ทั้งสนามก่อนนะครับเพราะนี่แบบใหม่จริงๆบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะครับ
และที่สำคัญเลยค่ะวันนี้คุณลูกค้าหลายๆท่านได้ทดลองขับด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
หลายร้อยคนนะคะที่วันนี้สนใจมากๆเลยที่เป็นครอบครัวกับอีซูซุอึ้งวันตายของเรา
ถูกต้องครับ
นี่ตอนนี้ก็จะมีหน้าจอแสดงอยู่เป็นเกียร์3
ใช่ครับตอนนี้ผมต้องเข้าเกียร์4 แล้วผมจะได้เข้าเกียร์6ให้ทุกท่านดูครับ
เราดูได้เลย ค่ะ
สนามแห่งนี้ต้องใช้มุมค่อนข้างจะกว้างนิดนึงในการเข้าเกียร์6นะครับนี่ก็เรากำลังจะเข้าเกียร์6กันนะครับนี่ขอเกียร์4เปิดวงก่อนเปิดวงก่อน เปิดวงเพื่อจะได้
ค่ะ
ดึงได้นะครับ นะ
6 speed 6 ค่ะ
6 speed ครับจะได้รู้กันว่าแรงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับตั้งลำแล้วเอาครับหน้าจอเตือนผมเข้าเกียร์5แล้วครับผมไปเกียร์5แล้วครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้สมรรถนะ
ถูก
ไปแล้วครับให้แนะนำให้เข้าเกียร์6 ครับ
เกียร์ 6
นี
นี่เกียร์6 แล้ว 6 speed ค่ะ
่เกียร์ 6สบายๆครับ ตอนนี้ไปที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
จริงๆเจ้าเครื่องตัวนี้150แรงม้า 1,900 ซีซีแตกต่างจาก 2,500 ซีซีเยอะไหมคะหรือจริงๆเราเทียบเท่าเลย
เยอะมากครับ เราบอกเทียบเท่าไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นบล็อกเครื่องยนต์คนละตัวเลย
อ๋อ
นะครับเพราะต่อไปนี้ Isuzu จะไม่มีเครื่อง 2005 แล้ว
ก็คือเป็นตัว 1.9 นี่แหละ
เป็น 1.9 เลยต่อจากนี้ไป Blue Power นะครับให้รู้กันไปเลย
เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนี
ถูกต้องครับอันนี้ต้องบอกว่ามันสุดยอดจริงๆ
่ ค่ะ
อยากให้ทุกท่านมาลองขับจริงๆนะ เอาละครับนี่เมื่อกี้รอบแรกเนาะเราอะไรนะเรียกว่าคุ้นกับสนามอะไรต่างๆไปแล้ว
วอร์มเครื่องละ
โอเค
มาอีกหนึ่งรอบ
ตอนนี้ขออนุญาตที่จะเร็วนิดนึงนะ
ค่ะ อายเหมือนช่วยเหยียบเบรกเฮ้ยไม่ต้องเลย เลิศน่ะ
มันจิกมากเลยอ่ะ เห็นไหมครับสมรรถนะ
ค่ะ
จิกจริงๆโอ้โห
จริงๆต้องมาลองเองหนูว่าดูไปนี่อาจจะแบบว่า ไม่เชื่อนะคะ
ใช่
มาทดลองขับได้เลย
อยากให้มาลองจริงๆ
ใช่ค่ะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่
นี่
เห็นไหม EC ผมทำงานเต็มระบบ เห็นไหมครับดูการดึงของเครื่องยนต์
อือฮึ แล้วก็ในบริเวณห้องผู้โดยสารก็เงียบด้วยนะคะ
จริงๆนี่ขนาดผมวิ่งขนาด
เนี่ยค่ะ
3-4 พันรอบ
ค่ะ
3-4 พันรอบนะครับดูดิว่ายังห้องเครื่องยนต์เราเงียบมาก
ค่ะ อย่างเงียบค่ะ
โหบอกได้เลยว่าลื่นมากแล้วก็อะไรนะคือ smooth ทุกเกียร์จริงๆยิ่งเราเข้าตามความเร็วที่เขากำหนดนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าโหสุดยอดจริงๆ
และที่สำคัญเลยเขาบอกว่าพวกระบบ เครื่องเสียงต่างๆนี่ก็
โอ้โหอันนั้น
ใหม่หมด
แทบจะต้องรีวิวกันอีกเทปเลยผมบอกได้เลยว่ามีการลิงก์ข้อมูลเข้าไปเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันนี้บอกเลยว่า
สามารถต่อสาย HDMI
โอ้โหทุกอย่างครับ
รองรับ iPhone Android ทุกอย่างนะคะ รวมไปถึงสามารถจะเชื่อมต่อได้แบบง่ายๆเลย
ถูกต้องครับ
ความคมชัดดู YouTube ฟังเพลงดูหนังได้หมด
ครบคันครับเรียกได้ว่าครบคัน
ครบเลย ค่ะ ต้องมาทดลองขับเองแล้วค่ะ ดู นี่
อีกสักโค้งเนาะ
ได้เลยค่ะ
เห็นไหมครับดูสมรรถนะเบรก
ระบบเบรก
โอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเดี๋ยวว่าแต่ความแรงอย่างเดียวเชียร์
เรื่องเบรกนี่หายห่วง
เรื่องความปลอดภัยนี่ก็สุดยอดเลย
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณหญิงเอาแบบตรงๆเลยอ่ะ
ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่านั่งครั้งแรกแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะในเรื่องของความเงียบเนี่ยเงียบประทับใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าโค้งยึดเกาะถนนเนี่ยสุดยอดค่ะยกให้2นิ้ว
ครับท่านผู้ชมครับในส่วนของตอนนี้นะครับตัวผมเองก็ได้มีการ test แล้วทดสอบแล้วนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ ท่านที่ลองขับรถ test ได้แล้วนะครับ 1.9 Ddi Blue Power กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างไปครับมีหลายคนเลยอยากจะออกมาบอกว่ารู้สึกอย่างไรตามผมมาครับ
ก็ เมื่อกี้ได้ทดลองขับนะครับ
121ถึง 125 มาเลยจ้ะ
อีซูซุตัวใหม่ เยี่ยมมากเลยครับ เพราะว่า ใช้กับแต่ได้มาทดลองที่สนามแข่งรถเลยอะ
120 จนถึง 125 ยิงยาวมาเลยนะจ๊ะ
จะได้เป็นเนินเขาเป็นโค้งที่ ค่อนข้างที่จะต้องทดสอบสมรรถนะของรถพอสมควร ซึ่งเมื่อกี้ได้ทดลองแล้วก็ถือว่าเยี่ยมมากๆครับ เยี่ยมทุกทั้งมีระบบความปลอดภัยทั้งแรงม้าของเครื่องยนต์นะทุกอย่างก็ โดยรวมถือว่าผมให้ 5 ดาวเลยครับ
ผม เคยขับรถสูงมาก่อน ไม่นึกว่ามาลองในสนามแก่งกระจานนี่รถจะหนึบ หนึบแล้วก็เข้าโค้งเนี่ยการเข้าโค้งได้ดีมาก ชอบครับ <laughs> ชอบรู้สึกชอบมากเลยครับ ต้องดูกันต่อไปครับ
ครับก็เมื่อกี้ได้ทดสอบนะครับรถ4ประตู เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาก็อัตราเร่งดีครับช่วง กำลังแรงม้าไม่ตกก็อัตราเร่งดีกว่าตัวเก่าครับ แรงก็แรงอะ <laughs> ครับใช้ได้ครับ
อ๋อหลังจากการที่ได้ทดสอบลองขับรถช่วงล่างสมรรถภาพและเครื่องยนต์ดีเยี่ยมมากแล้วก็ความแรงแรงขึ้นแรงบิดมากขึ้นครับ
แรงดีครับ ขับดี
เครื่องยนต์แรงดีมากเลยครับ แรงกว่าเครื่องเดิมเครื่องยนต์เดิมเยอะแยะเลย ช่วงล่างดีเกาะยึดแน่นครับ อัตราเร่งดี เกียร์6ลากได้ยาวๆครับ ใช้ความเร็วรอบได้น้อย โอเคเลยครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีซูซุนะครับที่ได้ มาเปิดสนาม ที่แก่งกระจานให้เราได้ทดลองนะครับอีซูซุนั้นนะครับตัวใหม่นี้รับรองว่าเกาะโค้งเยี่ยมจริงๆนะได้ทดลองขับ ถึง3รอบนะฮะ speed นั้นตัวแรกก็ไวหน่อยนะฮะเพราะทางอันนี้คือเป็นสนามแข่งเพราะมันไม่ใช่ทางตรงอาจจะ ใช้ความเร็วไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นักนะวันนี้ถือว่าอีซูซุ ที่ไว้วางใจเรานะให้เราได้ใช้วันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะการเกาะถนนเข้าโค้งนะไม่มีสั่นไม่มีส่ายนะฮะ ท่านใดที่ยัง รักอีซูซุเชิญนะฮะตามศูนย์อีซูซุนะของเรานะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยวันนี้ผมมาจากกุยบุรีนะมาได้ทดลองขับวันนี้ก็ถือว่าประทับใจมากครับ
ครับในส่วนของเทปนี้นะครับเรารีวิวกันเรียบร้อยหมดแล้ว เห็นแล้วอยากจะให้ทุกท่านมาลองขับจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเรามาลองขับกันแค่กระจุกกระจิกเราลองสมรรถนะแบบเต็มๆให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับก็
ใช่แล้ว ทุกโชว์รูมเลยนะคะ วันนี้
อยากฝากไว้ด้วยนะก็อีซูซุอึ้งมันไตความใจที่ต้องบอกต่อ
ความวางใจที่ต้องบอกต่อค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกันเทปหน้าครับ